The Truth เจาะลึกจริง
ปิยบุตรแช่งไทยแฝดนรก ยุสสต้องแก้มาตรา สองเจ็ดเก้า เอาผิดคสช.เพ้อไม่งั้นเป็นแบบพม่า จากที่กองทัพเมียนมาประกาศยืนยันว่ากองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจปกครองจากรัฐบาลพลเรือน โดยโฆษกพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ เอ็น แอล ดี เปิดเผยองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ อูวินมิน ประธานาธิบดีเมียนมา และผู้นำคนอื่นๆได้ถูกคุมตัวต่อมาวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้แสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในเมียนมาว่า ทราบข่าวจากรัฐประหารในการเมียนมาด้วยความหนักใจและกังวลใจอย่างยิ่ง ในฐานะประชาชนคนไทย และในฐานะพลเมืองอาเซียน รัฐประหารครั้งนี้ชัดเจนว่ากองทัพทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง กลัวการถูกปฏิรูปจนต้องทำรัฐประหาร ทั้งที่รู้ว่าไม่สามารถหาข้ออ้างที่ชอบธรรมใดๆได้เลย ในการปล้นอำนาจจากมือประชาชน ทั้งนี้นายธนาธรยังระบุอีกว่าในฐานะประชาชนคนไทย เพื่อนบ้านใกล้ชิดที่มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับเมียนมามาโดยตลอด ขอร่วมยืนหยัดเคียงข้างประชาชนชาวเมียนมาทุกคน เรียกร้องประชาธิปไตยกลับสู่ประเทศ และหวังว่ารัฐบาลไทยจะไม่ยอมรับการรัฐประหารครั้งนี้ ไม่ยอมรับรัฐบาลที่ขึ้นสู่อำนาจโดยการปล้นชิงสิทธิเสรีภาพของประชาชนส่วนในฐานะพลเมืองอาเซียนตนกังวลว่าการรัฐประหารจะทำให้บรรยากาศประชาธิปไตยและการเคารพสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคนี้ยิ่งริบหรี่ลง และละอายใจอย่างยิ่งที่ประเทศไทยในตอนนี้ไม่อาจทำหน้าที่เป็นประทีปแห่งประชาธิปไตยของอาเซียนได้เหมือนที่เคยเป็น เพื่ออนาคตที่ดีกว่านี้สำหรับคนรุ่นต่อไป เราทุกคนมีภารกิจที่ต้องช่วยกันประณามการรัฐประหาร อย่าให้พื้นที่แก่เผด็จการ อย่ายอมให้ประชาชนถูกละเมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยกองทัพที่กินเงินจากภาษีของพวกเราในนามของประชาธิปไตย เราขอยืนหยัดร่วมกับประชาชนเมียนมาต่อสู้กับเผด็จการจนกว่าอำนาจสูงสุดจะเป็นของประชาชน ขณะที่ทางด้านของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าว โดยได้โพสต์ข้อความใน Twitter หลายข้อความด้วยกันว่าการรัฐประหารในพม่าเป็นสัญญาณอันตรายของการขัดขวางกระแสลมแห่งประชาธิปไตยในภูมิภาค ตราบใดที่หลักการรัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งอยู่เหนือกองทัพยังไม่อาจเกิดขึ้นได้ รัฐประหารโดยกองทัพย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ เสียดายความคืบหน้าสู่ประชาธิปไตยที่ประชาชนพม่าร่วมกันสร้างขึ้นมา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนชาวพม่าผู้เชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตย นักการเมือง นักประชาธิปไตย นักเคลื่อนไหว ภาคประชาสังคมและสื่อมวลชน จะยืนหยัดสู้กับเผด็จการและนำพาประเทศกลับคืนสู่ประชาธิปไตยให้ได้ในที่สุด หากนักการเมืองและผู้แทนราษฎรไทยประณามรัฐประหารโดยรัฐธรรมนูญในพม่าครั้งนี้ ก็จำเป็นอยู่เองที่ต้องเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกมาตรา สองเจ็ดเก้า ลบล้างผลพวงรัฐประหาร ประกาศให้รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโมฆะ นำตัวคณะรัฐประหารมาดำเนินคดีและปฏิรูปกองทัพ มิเช่นนั้นการเมืองไทยก็จะเดินแบบพม่าแน่นอน รัฐประหารในพม่าครั้งนี้ถือเป็นรัฐประหารโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญ ใช้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่หนึ่งเจ็ด และ สี่หนึ่งแปด เทคนิคการรัฐประหารโดยรัฐธรรมนูญเป็นที่นิยมในระยะหลัง โดยเฉพาะในประเทศที่เผด็จการทหารยังสืบทอดอำนาจอยู่ รวมถึงรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สี่สิบสี่ ที่ให้อำนาจพิเศษอยู่เหนือรัฐธรรมนูญแก่หัวหน้าคสช.และรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองหกห้า ที่ยังให้อำนาจพิเศษแก่หัวหน้าคสช.ต่อไปและมาตรา สองเจ็ดเก้า ที่รับรองให้การใช้อำนาจคสช.ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตลอดกาล ตลอดจนการประกาศกฎอัยการศึกในยามรัฐประหารที่ไม่เคยชอบด้วยกฎหมายเลย แต่กลับมีผลทุกครั้ง จะเห็นได้ว่าแม้กองทัพจะมีปืน มีอาวุธ แต่กองทัพก็พยายามสร้างสถาบันอำนาจดิบเถื่อนของตนเอง ให้เข้าสู่ระบบรัฐธรรมนูญ และเป็นสถาบันมากขึ้นสถาบันรัฐประหารไทยกับพม่าจึงเป็นคู่แฝดนรกประจำอาเซียน สมควรให้เผด็จการทั่วโลกมาศึกษาดูงาน อย่างไรก็ตามพบว่ากฎหมายนิรโทษกรรมทางการเมืองของไทย มีมาตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เช่น การนิรโทษกรรมแก่ผู้ก่อการกบฏ รัฐประหาร ผู้กระทำการอันเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร สิบเอ็ด ครั้ง เป็นกฎหมาย สิบสาม ฉบับรัฐธรรมนูญ สอง ฉบับ เป็นพระราชกำหนดหรือพรก สอง ฉบับ พระราชบัญญัติหรือพรบ สิบเอ็ด ฉบับ อาทิ พระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดฐานกบฏและจลาจลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระราชบัญญัติอนุมัติพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดฐานกบฏและจลาจลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำรัฐประหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ การรัฐประหารกระทำโดยพลโทผินชุนหวันและพวก พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในโอกาสครบ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ พ.ศ. สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเก้า การปฏิวัติโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในโอกาสครบ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับที่สอง กำหนดเวลาสิ้นสุดของการคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ยศหรือบรรดาศักดิ์เสียภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสอง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำการยึดอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย การยึดอำนาจโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำการปฏิวัติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง การปฏิวัติโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สำหรับการรัฐประหารครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ในฐานะผู้ก่อการรัฐประหารได้ตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์หรือผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐและใช้อำนาจพิเศษผ่านการประกาศและคำสั่งต่างๆแบ่งเป็นประกาศคสช.หนึ่งร้อยสามสิบสอง ฉบับและคำสั่งคสช.อีก สองร้อยสิบสาม ฉบับขณะที่รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดเก้า บัญญัติว่าบรรดาประกาศคำสั่งและการกระทำของคสช.หรือหัวหน้าคสช.ที่บังคับใช้อยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้หรือที่จะออกบังคับใช้ต่อไปตามมาตรา สองหกห้า วรรคสอง ไม่ว่าเป็นประกาศคำสั่งหรือการกระทำที่มีผลใช้บังคับในรัฐธรรมนูญในทางนิติบัญญัติทางบริหารหรือทางตุลาการให้ประกาศคำสั่งการกระทำตลอดจนการปฏิบัติตามคำสั่งหรือการกระทำนั้นเป็นประกาศคำสั่งการกระทำหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้และกฎหมายและมีผลบังคับใช้โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้ต่อไป
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย